ต่อไปเป็น quarter ที่ สี่นะครับของ U สิบสอง นะครับวันทามารีอาราชบุรีเจอกับ SG Academy นะครับ quarter ที่ สี่ นะครับ สุดท้ายแล้ว quarter สุดท้ายแล้วครับ ออนิว สุดท้ายแล้วครับ เจ้าเกิลนะครับกระตุ้นเพื่อนแล้วครับ <laughs> ตอนนี้นะครับ ช่างภาพก็เสียวหล่นมาก สไปค์กลับมาลงอีกรอบนึงนะครับ นี่นี่ ผู้รักษาประตูยังไม่เรียบร้อยนะ อ่าได้แล้วครับ ไดมอนด์ส่งคืนไปเจ้าเกิลครับ เจ้าเกิลไปโมเดล โมเดลกลับมาที่เจ้ากันนะครับ เจ้ากันมองเพื่อนออกมาเจ้าเกิล เจ้าเกิล ดึงแล้วก็สิบเก้านะครับ แย่งบอลไปได้นะครับ SG Academy ออกบอลมาที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เข้าขวายังไม่ยิงขวายิงแล้วก็ปัดได้นะครับ เจ้ากองปัดไว้ได้นะครับ quarter ที่สี่นะครับเพิ่งจะเริ่มเกมยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ เป็น SG Academy ได้ลูกเตะมุมแล้ว SG Academy ยกบอลมาตรงกลางและหัว และ ยังไงสไปสไปได้บอลสไปยังได้บอลอยู่นะครับออกไปทาง ขวายกเข้าขวากลางสี่คนเอาอยู่ไหม ได้แล้วครับวันทาโดยเจ้ากันนะครับ กันออกบอลให้เจ้าเบส เจ้าเบสไปทางซ้ายและบอลออกหลังไปเลยนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ SG Academy ออกบอลมาที่แปดสิบเก้าสไปนะครับ คืนหลังไปกลับมาสิบเก้าครับ สิบเก้าออก อ๋อสิบเก้าเหมือนกันนะฮะ ทางด้านขวานะครับหลุดมาแล้วยี่สิบเจ็ดยังไงยิงเลยนะครับเจ้ากล้องปัดไว้สไปกลับไปเก็บบอลไม่ได้นะครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับเป็นลูกเตะมุมสไป มุมธงนะครับสไปออกบอลให้เบอร์สิบเก้าจับบอลไม่ดีครับออนิวได้บอลมาออนิวออกบอลมาตรงกลางนะครับเป็นของ SG Academy สิบเก้าบอกว่าปล่อยปล่อยได้บอลแล้วครับ เข้ากลางและออกไปทางซ้ายที่สไปไม่ผ่านนะครับติดออนิวออนิวหวดไม่ผ่านนะครับ ฟาว เป็นลูกฟาวนะครับโมเดล ตั้งเตะครับ มีการเหลี่ยมกันนิดนึง โมเดล เปิดเจ้ายาวข้ามไปเลยนะครับถึงผู้รักษาประตู SG Academy ออกบอลบอมยาวๆกลับมาที่สไปออนิวเข้าไปแย่งบอลครับ บอลออกข้างไปนะครับ เป็นลูกทุ่มของ SG Academy เบอร์สิบสี่ SG Academy ทุ่มไปตรงกลางครับเบอร์สิบเก้า ดับเบิลทัชออกมา เข้ากลางเข้าขวาและตัดเข้าไปในซ้ายครับสไปได้บอลตัดเข้ากลางทางขวาสไปเล็งและยิงแล้วก็บอลชนเสานะครับปัดออกมาได้โดยเจ้ากล้องนะครับ ยังเป็นเกมรุกของ เอส จี อยู่นะครับ และบอลคุกคิกกันอยู่หน้าประตูสไปได้บอลยังไม่คืนนะครับเข้าตรงกลางยี่สิบเจ็ดยิงนะครับฉลับบอลลอยๆกลับไปที่เจ้ากล้องเจ้ากล้องบอมนะครับบอมยาวมา เจ้าเกินมุงนะครับสิบเก้า SG Academy เก็บได้ ล็อกแล้วก็ออกมาทางซ้ายที่แปดสิบเก้านะครับสไปสไปล็อกเข้าซ้ายคัดเข้าไป ติด ติดนะครับเจ้ากล้อง กล้องบอมยาวมา มาแล้วก็เก็บบอลไม่ได้ครับซีมอนวิ่งไปกดดันผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ ผู้รักษาประตู SG Academy จะออกบอลนะครับยังออกไม่ได้โดนกดดันนะครับ ออกมาสิบสี่ครับ ปล่อยหลุดมาถึงออนิวโดนแตะไปแล้วครับสิบเก้าเร็วมากไปถึงสุดเส้น ล็อกกลับเข้ามาและส่งให้โล่งๆยี่สิบเจ็ด ยิงยังไม่ยิงครับล็อกและไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้นะครับ <laughs> เป็นลูกเตะมุมนะครับยังไม่ได้นะครับ
ที่อยู่บนท้องฟ้าได้นะ เราบอกเลยเราให้เม็ดยาง เรารับได้นะ
อ่า
โอ้ยจักรยานอากาศเหรอ
เอาละครับเจ้ากันแย่งบอลมาได้ซีมอนหลุดกันยังไม่จ่ายกันจ่ายมาแล้วซีมอนพักบอลเสียบอลให้กองหลังครับ SG Academy ตัดบอลมาได้ แหละเข้ากลางหลุดไปแล้วเบอร์สิบสี่เอาเข้าซ้ายครับยาวมากและก็ยาว ยาวจนออกหลังไปเลยครับ เป็นลูกตั้งเตะครับออกมาให้เจ้ากันครับดึงหลอกไปได้ และส่งให้ซีมอนซีมอนจะทันไหมผู้รักษาประตูออกมาและหลอกนะครับ ออกหลังไปเลยครับปล่อยออกหลัง ปล่อยออกหลังไปนะครับ สำหรับ quarter นี้ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ ออกบอลมาด้านซ้ายครับสิบสี่ สี่มองเพื่อน ออกไปทางขวา ขวานะครับเบอร์เจ็ดนะครับ ไปทางขวานะครับ เลี้ยงแล้วก็จ่ายเบอร์สิบเก้าตรงกลางสิบเก้าล็อกแล้วติดเจ้ากันนะครับดังคุกคิกกันอยู่ปั๊มบอลกันอยู่นะครับเจ้ากันบังไว้ไม่ได้นะครับสิบเก้าบอลไปได้ เก้า เอ จี Academy จะส่งสั้นๆติดแล้วครับซีมอนได้บอลซีมอนจะเลี้ยงโดนเข้าไปแย่งนิดนึงครับซีมอนเข้ากลางไม่ดีนะครับบอลมาถึงเจ้ากันเจ้ากันออกบอลมาหลุดหลุดแล้วครับยังไงสไปวิ่งไปเก็บบอลมาครับสไป หวดนิดนึงครับ กรรมการยังไม่เป่านะครับ เลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตประตูครับแล้วก็รับไว้ผู้รักษาประตูยกบอลออกมาเลยข้ามหัวโมเดลแล้วหลุดเดียวแล้วครับยี่สิบเจ็ดไปอีกแล้ว แล้วก็ เอ จี Academy ครับจะทุ่มเข้ามาทุ่มมาที่เบอร์สิบเก้า เปลี่ยนเจ้าโอมลงมาแล้วนะครับบันทาสไป เอ จี Academy ครับเลี้ยงแล้วส่งคืนหลังมาเสร็จเจ้ากันครับเบอร์สิบเก้าปั๊มบอล เอ จี Academy เอาไม่ได้ครับเจ้ากันแข็งกว่าครับ บอลเสียบอลมาแล้วครับ สิบสี่ สิบสี่ล็อกและดึง <laughs> ผ่านไม่ได้ครับ สิบสี่ชื่ออะไรครับ
เบอร์สิบสี่ชื่อพี่พัดครับ
พัด พัด
พัดถือบอล
<laughs> สไปสไป เจ้ากันครับออกบอลไปริมเส้นด้านซ้าย
เบอร์สิบเก้ารู้ยังว่า
สิบเก้าชื่ออะไรครับสิบเก้า
สิบเก้าภูผา
ภูผาภูผา
เบอร์แปดสิบเก้าชื่อว่าสบาย
ครับครับ ภูผาใช่ไหมภูผา ยิงแล้วครับเละเข้าไหมอ่ะมองไม่เห็น เข้าไหมมันทะลุออกมา เข้าไหมครับเข้าครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับนำแล้วนะครับ SG Academy วันทา เซตบอลกันด้านหลังสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ เอาละครับเกมยังดำเนินต่อไปนะครับ SG Academy ยังบุกต่อครับภูผายิงแล้วก็บอลออกหลังไปนะครับ นิว นิวส่งไปเจ้ากันครับภูผาตัดบอลไปได้ภูผาส่งไปแล้วก็ยี่สิบเจ็ดอีกแล้วนะครับไถไถไถไป
ยี่สิบเจ็ดชื่อใบครับ
ไบไบนะครับ
ยี่สิบเจ็ด
โอเคครับไบ ครับนิวยกข้ามมาเจ้ากันบอลออกไป
พี่พัดเอาไงครับ
ครับผาส่งให้ภูผาภูผาไปแล้วตรงกลางภูผาสไปเปลี่ยนไปเล่นทางขวาแล้วนะครับ
ไบ
อึ๊บ เรียบร้อย ภูผาจะแตะลอดขาไม่ผ่าน ยี่สิบเจ็ดชื่ออะไรนะอีกที ยี่สิบเจ็ดข้างหน้าเนี่ย ไบไบไบเอาไบ ไบโอเค
เบอร์สิบเก้าแดงแดงดำไม่ได้ชื่อภูผาครับชื่ออะไรไม่รู้
อ้าวแล้วคนไหนชื่อภูผา
คนนั้น
อ๋ออ๋อภูผาอยู่ข้างนอกสนามนะครับ
เจ้านายเจ้านาย
เจ้านาย
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดเจ้านายนะครับ
เบอร์เจ็ดมีสองคน
อ่าฮะเจ้านาย แล้วเบอร์เจ็ดข้างหลังนี่ชื่ออะไรครับ กัปตันอ๋อ
ร้อย
จะเบสได้บอลโอ้โหสไลด์นะครับ พัดนะครับสไลด์ ได้บอลมาครับ กัปตัน โอ้จำไม่ได้แล้วครับ error ได้บอลนะครับพัด ประตูประตูเลี้ยงบอลออกมาแล้วครับ power play แล้วครับ จ่ายบอลไม่ให้สไป ไม่ทันนะครับ บอลออกประตูไปเลยครับนอกสนาม โอ้โห จะเบสไปเก็บบอลมาครับให้โมเดลตั้งเตะขึ้นมา โมเดลตั้งบอลแล้วครับ ออกบอลมาเจ้ากันครับโล่งๆคนเดียว และออกบอลไม่ดีครับ ติดนะครับจะเบสก็เอาบอลไว้ไม่ได้ สไปเป็นคนทุ่มนะครับ ทุ่มมาเลยครับเบอร์สิบเก้า ชื่ออะไรไม่รู้ครับงงครับเมื่อกี้ ออนิวตัดบอลไปได้ออนิวเข้าขวาไปเองนะครับแล้วดึงดึงอะไรไม่รู้ครับสิบเก้าได้บอลดึงสวย และดึงไปทางขวา ยังล็อกบอลอยู่นะครับคืนคืนมาให้เจ้าพัดนะครับ เจ้าพัดส่งคืนผู้รักษาประตูไปเลยผู้รักษาประตูใช้เท้าดีมากนะครับนี่ ส่งไปให้กัปตัน กัปตันคืนมาที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูกลับมา ที่เจ้านายครับเจ้านายคืนไปกัปตันกัปตันมาที่พัดพัดคืนผู้รักษาประตู รักษาประตูเห็นเพื่อนแล้วครับยังไม่จ่าย ออกบอลมาที่เจ้านาย ไหลไปที่สไปร์แล้วก็บอล ออกหลังไปนะ โมเดล วันท่าโมเดลเปิดบอลยาวๆขึ้นไปให้เจ้าโอมเจ้าโอมดึงหนึ่งทีหันหลังหาไม่เจอครับ กัปตันไปเอาบอลเอาเจ้าโอมแย่งมาได้เจ้าโอมยิงเลยแล้วก็ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ โอ้โห สกัดออกไปโดยกัปตันนะครับ เจ้าเบสทุ่มให้เจ้าโอมเจ้าโอมได้บอล ออกไปนะครับบอลออกนะครับปล่อยบอลให้ SG Academy ทุ่มไป จี Academy ทุ่มมาตรงกลางนะครับที่เจ้าพัด พัด กลับไปที่กัปตันพัด พัดมองเพื่อนและออกยกบอลข้ามมาเลยครับที่เจ้าไบแต่ไม่ผ่านนะครับโมเดลสกัดทีเดียวไปถึงประตูเลยครับ ผู้รักษาประตู เอส จี บอมยาวนะครับมาถึงเจ้าไบเลยครับเจ้าไบเก็บบอลลงโอ้โหเก็บไม่ได้นะครับบอลออกหลังไปเลยครับ โมเดล โมเดลเอายกบอลขึ้นมาไม่ดีครับโอ้โห เตะขึ้นไปเจ้าไบกระดกกลับเข้ามา อ๋อนิวเตะทิ้งไปเลยทีเดียวบอลออกหลังไปเลยนะครับ บอลออกข้างนะครับออกข้าง ออกข้างครับ ออกหลังนะครับเป็นลูกเตะมุมนะครับสไปจะเปิดมุมเข้ามาสไป ง้างเราง้างอีกครับเปิดบอลเข้ามาตรงกลางเจ้ากันเก็บบอล ไม่ค่อยดีนะครับและยิงเลยโดยเจ้าพัด บอลลอยๆสิบเก้ายิงบอลกระเด็นเข้ามาที่เจ้าพัดเจ้าพัดเก็บบอลได้ยังครองบอลอยู่ ยังครองบอลอยู่ยังไงกระแทกกัน กรรมการเป่าแล้วนะครับ เป็นวันทาได้ฟรีคิกนะครับ วันทาเปิดบอลโดยโมเดล โมเดลเปิดบอลยาวๆข้ามมานะครับสิบเก้าเก็บบอลไม่ได้สิบเก้าออกบอลไปที่สไปสไปวิ่งไปทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าสไลด์บอลไม่ได้ครับบอลอยู่ที่เจ้าใบ ปั๊มบอลกันไปแล้วบอลออกหลังไปนะครับ หลังหรือข้างออกข้างไปนะครับ อ๋อบอลออกไปแล้วนะครับ โมเดลทุ่มมา เอจี ตัดได้นะครับสไปคุกคิกคุกคิกบอลออกนะครับเจ้าเบสวันทา ทุ่มให้เจ้ากันเจ้ากันคืนเจ้าเบสไปเจ้าเบสแตะออกมา โดนสกัดได้นะครับปั๊มบอลกันตรงนี้ยังไง ดึงกลับมาทีนึงนะครับ แล้วก็มาที่เจ้าใบ ยังไง สิบเก้าได้บอลแล้วออนิวเข้าไปแย่งสิบเก้าได้บอลดึงเข้าขวาและยังไงตอกส้นและบอลไหลๆเอาเคลียร์มาได้โดยโมเดลนะ ทุ่มมาให้ที่เบอร์สิบเก้าพี่กรณ์นะครับน่าจะชื่อกรณ์ครับ ยิง ไม่เข้านะครับเจ้ากล้องเซฟไว้บอมยาวๆมา สิบเก้าเก็บไปได้นะครับ ส่งเมสไปไปแล้วสไป สไปเอจีนะครับทุ่มให้เจ้าใบ บอลออกมาที่กัปตันกัปตันมาให้เบอร์สิบเก้าครับ สิบเก้าเห็นเพื่อนโอ้โหส่งมาให้ เจ้านายครับยิงและออกหลังไปนะครับ โมเดล โมเดลออกบอลมาให้ออนิว เซตบอลกันข้างหลังนะครับกลับไปที่โมเดลโมเดลกับออนิวออนิวทางขวาและเข้ากลางเซตนะครับเซตพัดพัดกลับไปตรงกลางไม่ค่อยดีนะครับเจ้ากันแย่งมาได้ส่งไปเจ้าโอมเจ้าโอมขัดเข้ากลางและ โดนตัดไปได้โดย เอช จี นะครับแต่ไม่ดีนะโมเดลซาตูมเดียวไปเลย หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับ quarter นี้ เป็น เอ SG Academy ชนะไปนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็มีการเอามาขอบคุณโค้ชกันนะครับ นี่ครับเป็นมารยาทและน้ำใจนักกีฬานะครับโดยฝั่งนี้ครับวันทาก็ไปฝั่งนี้ครับขอบคุณโค้ชเหมือนกันครับ เอ้บ๊ายบายครับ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  <laughs> เอารวมกันถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับ โอเค วันอ่าน่าจะมืดๆนะครับ เพราะว่าลงวันนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึงครับคลิปยาว วันนี้แหละครับ <laughs> อ่ะอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับอันนี้ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวไปลงครับ อ่าครับ ไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ นี่นะครับ น้องๆนักฟุตบอลนะครับมาอุ่นเครื่องกันแล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ <laughs> รวมกันนะครับ
โค้ชโค้ชอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ข้างล่างครับข้างล่างถ่ายรูปครับ <laughs> ข้างบนมุมไม่ดีครับ นี่นอนนอน
อีคิวอีคิวซ้อนกันหน่อยลูก เน่กลับเสื้อ กลับเสื้อ หรือว่ากลับไปอยากโดนทุบเร็วๆ
<laughs>
เร็วๆขอรอเนคนเดียว พี่เตยตรงกลางเลยค่ะพี่ ไม่ตรงโค้ชโค้ชตรงกลางเลย เอเชียเข้ามาหน่อยเอเชียยืน ข้างบนข้างบนเอเชียอย่าไปอีกอยู่ตรงกลาง อีก แชมป์เข้ามาอีกลูก แชมป์ยืนกับเอเชีย แชมป์ยืนกับเอเชียโอเค
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับถ่ายรูปหลังเกมนะครับ
ยืนใกล้ๆกันหน่อย เอเชียหามุมลูก อ้าวโอเคอีคิวเอเชียยืนตรง
<laughs> โค้ชมาจัด
เอเชียหามุม
โอ้โหสไปซ์ครับมาช้าสุด นี่
โอเค เด็กๆมองกล้องนี้นะคะ
นั่งนั่งดูกล้องนี้ครับกล้องนี้
ไปนั่งเร็ว โอเคหามุมกันนะลูกหนึ่ง อ่ะทุกคนยิ้มหนึ่งสองสาม โค้ช เข้ามาหน่อย โอเค อีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสาม ทุกคนเฮ้ หนึ่ง
นี่นะครับ <laughs> เป็นความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ ครับก็เรียบร้อยครับสำหรับการอุ่นเครื่องวันนี้ <laughs> บ๊ายบายครับ <laughs> เก็บขยะก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ